มาสั่งกายตัวเองไปทำในสิ่งที่ไม่ดีทำไม ทำไมถึงไม่สั่งให้ทำที่ดี จริงไหม ศีลข้อปานานั่นน่ะ เมื่อกล่าวพุทธังธัมมังสังฆังแล้ว พุทธเจ้าบอกให้วิรัตที่รักษาศีลสิ รักษาศีลห้าก็พอ ปาณาติปาตาห้ามไม่ฆ่าสัตว์ห้ามไม่เบียดเบียนกัน จิตใจตัวเองไปเบียดเบียนพระคุณของพ่อของแม่ทำไมเบียดเบียนก้อนพระธรรมก้อนเบียดเบียนพระสงฆ์ทำไมตัวเราคือพระธรรมคือพระสงฆ์เป็นพระคุณของพ่อของแม่ไปเบียดเบียนท่านทำไม เอาธาตุขันธ์ขั้นไปทำให้เป็นมลทินทำไม ถามใจตัวเองสิ ศีลก็อยู่ที่นี่ รักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ชื่อว่าศีลรักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิ รอบรู้ในกองสังขารกับปัญญาคือสิกขาสิกขาแปลว่าข้อปฏิบัติข้อศึกษาก็คือศีล อย่ากล่าวแต่ปากสิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิถ้าเราไม่เห็นพระพุทธไม่เห็นพระธรรมไม่เห็นพระสงฆ์